วันนี้ผมจะมาอัปเดตอาการเสียใน iPhone Series สิบสอง ทุกรุ่นที่ทุกคนควรรู้และศูนย์ Apple ก็ควรรู้อยากรู้ไหม อ่าสวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับผู้อ่านแบงค์ครับผมนะครับวันนี้ครับผมอัปเดตอาการเสียนะครับผมใน iPhone Series สิบสอง ก็คือ สิบสอง mini สิบสอง ธรรมดา สิบสอง Pro และ สิบสอง Pro Max เลยนะครับอาการเดียวนะครับสี่รุ่นเลยนะครับทุกคนฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะแต่ว่าที่ออกมาบอกเนี่ยไม่ได้คนแบบ panic หรือตกใจมากมายนะเพราะว่าใครหลายคนนะครับผมเจออาการนี้แล้วนะครับตกใจนิดนึงก็คือเวลาเราแนบหูปุ๊บเนี่ยนะครับไม่มีเสียง ใช้งานอยู่ดีนะไม่โดนน้ำด้วยไม่มีเสียงนะครับอาการนี้ไม่เกี่ยวกับความชื้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรครับเพราะหกรู้แล้วก็เก็บนะครับข้อมูลมาหลายเดือนแล้วถึงจะกล้ามาบอกทุกคนอย่างนี้เลยนะนะอาการนี้ถ้ามีประกันอยู่สามารถเข้าศูนย์ได้เลยเคลมได้ฟรีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีรอยตกกระแทกนะครับแต่ว่าถ้านะครับเครื่องตกหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าไปศูนย์ปุ๊บศูนย์ไม่รับเคลมนะสามารถมาเปลี่ยนร้านข้างนอกได้เลยเปลี่ยนเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะไม่เกินชั่วโมงนี่เสร็จเลยนะอาการเสียของเขาคือนี่ครับตัวนี้เสียนี่คืออะไรครับ นะครับเขาเรียกลำโพงนั่นเองเดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูอีกทีนะครับชัดๆเลยนะเปลี่ยนตัวนี้ทีเดียวนะหายเลยไม่ได้เป็นที่บอร์ดไม่ต้องมายุ่งส่วนอื่นเลยนะครับไอ้อะไรชิ้นนี้มันติดอยู่ตรงนี้นี่ ติดอยู่กับจอเลยนะครับอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าลำโพงบนนั่นเองนะครับผมหรือนะภาษาของช่างหลายๆคนเขาเรียกกระดิ่งนะครับผมนะเพราะฉะนั้นทุกคนรู้แล้วอาการเนี้ยนะครับพอเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับไปศูนย์มีประกันเคลมได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่มีประกันก็เปลี่ยนร้านข้างนอกแป๊บเดียวหายเลยนะผมแต่ว่าก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควรเพราะว่าเป็นอะไหล่แท้นั่นเองนะครับอาการนี้นะครับผมพวกยังวิเคราะห์อยู่ว่ามีอาการจากตกกระแทกหรือเปล่าเพราะว่าหลายเครื่องใส่เคสมา เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่านะครับผมนะเครื่องตกกระแทกหรือไม่ตกกระแทกนะครับแต่มีเคสที่ตกกระแทกมาหลายคนก็เอาลำโพงบนไม่ดังแต่ก็มีอีกหลายคนที่เคสสวยมากเลยแบบใช้ถนอมมากเลยแต่ลำโพงบนก็ไม่ดังนะครับหัวเก็บข้อมูลได้นิดนึงถ้านะครับไม่เกิดจากการตกกระแทกอันนี้ Apple นะครับควรรู้เลยว่านะครับผลิตนะครับลำโพงชุดนี้มาทั้งสี่รุ่นนี้มีข้อผิดพลาดแน่นอนเพราะว่าเสียเยอะแบบเยอะมากนะครับผมอ่ะ ก็ออกมาเตือนทุกคนแล้วบอกทุกคนเพื่อให้ทุกคนนะครับได้รู้ทันแล้วก็นะเวลาเกิดอาการเสียจะได้ไม่ต้องตกใจเป็นไงผมชอบไหมครับกับการอัปเดตอาการเสียล่าสุดเลยนะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe YouTube Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี นะครับผมหวยแม็กไม่หยุดแน่นอนครับที่ศึกษาและทำให้ชีวิตทุกคนนะใช้ง่ายขึ้นนะครับหวยแม็กขอบคุณมากครับที่ติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าผมหวยแม็กไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
Listen, man.